สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน จันทร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ สุขสันต์วันคริสต์มาสกับพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านทั่วโลกเลยนะครับ วันนี้ Fear and Greed Index เจ็ดสิบสาม จากเมื่อวานนี้ เจ็ดสิบเอ็ด ซานตาคลอสของปี สองพันยี่สิบสาม ศูนย์ข่าว Cointelegraph ยกให้คุณ Larry Fink ซี อี โอ ของ BlackRock ส่วน The Grinch ตัวทำลายคริสต์มาสตัวป่วน แน่นอนประธานแกรี่ เกนสเลอร์ ประธาน เอส อี ซี นะครับทีนี้มาพูดถึงข่าวที่วงการ Crypto ชอบมากๆ ข่าวเกี่ยวกับการปฏิรูปภาษีของประเทศญี่ปุ่นนะครับข่าวนี้เนี่ยเขาบอกว่าไม่มากก็น้อยจะมาช่วยอุตสาหกรรม Crypto ไม่มากก็น้อยจะทำให้ตลาดใหญ่ๆ อย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยกลับมายิ่งคึกคักในปี สองพันยี่สิบสี่ ข่าวนี้เขาบอกงี้นะครับเขาบอกว่าประเทศญี่ปุ่นเตรียมปฏิรูปภาษี Crypto ใน fiscal plan หรือ fiscal year ของปี สองพันยี่สิบสี่ ตรงนี้สำหรับนิติบุคคลที่ถือ Crypto ในงบดุลนะครับ รายละเอียดง่ายๆเลยนะ ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยตารางภาษีหรือ fiscal calendar เนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง เมษายนไปจนถึง สามสิบ มีนาคมปีต่อไปนะครับ จากเดิมทีเนี่ยยกตัวอย่างว่าสมมุติบริษัท DuuTorPai จดทะเบียนที่ญี่ปุ่นนะสมมุติผมถือชิบะอินุหรือผมซื้อชิบะอินุในเดือนเมษายนปีนี้ และปีหน้าเนี่ยในช่วงมีนาคมในช่วงตัดรอบ เกิดชิบะอินุมันดีดขึ้นมาพันเปอร์เซ็นต์ทั้งทั้งที่ผมยังไม่ได้ขาย ผมต้องเสียภาษี ภาษีที่เรียกว่า unrealized capital gains พูดภาษาชาวบ้านคือ คุณรวยขึ้นน่ะรัฐบาลจะเก็บภาษีนะครับ ในอนาคตใน fiscal calendar ปี สองพันยี่สิบสี่ ผมถือยาวไปเป็นกี่ชาติกี่ชาติ รัฐบาลก็เก็บภาษีไม่ได้ จนกระทั่งผมกดขายถึงจะมาคำนวณภาษีนะครับ unrealized capital gain ในรูปแบบ cryptocurrency เนี่ยหลายประเทศทำมานานแล้วนะครับแต่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้เขากำลังเปลี่ยนละ เปลี่ยนมาเป็นถ้าคุณไม่ขายคุณยังไม่ต้องเสียภาษีนะครับภาษีรูปแบบนี้คล้ายๆกับภาษีเศรษฐีพวก wealth tax นะครับ ก็ข่าวนี้เขาบอกว่ามันจะช่วยทำให้บริษัทในญี่ปุ่นเนี่ยกล้าซื้อ Crypto กล้าถือ Bitcoin ในงบดุล โดยที่ไม่ต้องมานั่งเป็นห่วง unrealized capital gains ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ติดท็อป สิบ หลายเรื่องเกี่ยวกับ Crypto เป็นประเทศที่ถือ Crypto เยอะติดอันดับท็อป สิบ ประเทศที่ทำกำไรจาก Cryptocurrency ประเทศที่มีการ adopt ใช้ Cryptocurrency อันดับต้นๆของโลกนะครับ เพราะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ เรื่องนี้ไม่มากก็น้อยมาช่วยดันอุตสาหกรรม Crypto โดยรวม พอเพื่อนๆนึกภาพว่ายกตัวอย่างบริษัท MicroStrategy ของพ่อใหญ่ Michael Saylor เกิดแกไปจดทะเบียนที่ญี่ปุ่น แล้วเนี่ยแกไม่ได้ขาย แต่ราคา Bitcoin เพิ่มขึ้น แกต้องเสียภาษี ทั้งๆที่ ยังไม่เห็นเงินเข้ากระเป๋านะครับเขาถือว่าคุณ คุณ net worth คุณมากขึ้น คุณต้องเสียภาษีนะครับ ในเรื่องภาษีเนี่ยเพื่อนสมาชิกหลายท่านคอมเมนต์เข้ามาพี่บอลพูดถึงภาษีหน่อยพี่บอล อธิบายตารางภาษีหน่อยนะครับ ใครที่สนใจเรื่องภาษี Crypto ผมแนะนำดูช่องนี้นะครับ ช่อง Tax บักหนอมนะครับช่องนี้อธิบายดีมากมีหลาย อี พี ที่พูดถึง Cryptocurrency ในเรื่องภาษีเนี่ยผมระวังมากนะครับเรื่องภาษีถ้าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเพื่อนๆต้องฟังหูไว้หูนะช่องแท็กบักหนอมเนี่ยเขาจบโทบัญชีจากจุฬาเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างผมเนี่ยมันนักลงทุนตามดำ อายุน้อยร้อยดอชนะครับภาษีแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันของประเทศไทยเนี่ยเป็นการคำนวณภาษีแบบขั้นบันไดนะครับการลดหย่อนภาษีอะไรต่อมีอะไรเนี่ยผมพูดซีซัวไม่ได้ถ้าผมพูดซีซัวปุ๊บมันจะลามเป็นโดมิโนและผิดก็ผิดกันหมดนะครับเพราะนั้นลองเข้าไปดูลองเข้าไปศึกษานะครับ เข้าไปกดไลค์กดแชร์เขาด้วย ในเรื่องของภาษี ถ้าคุณไม่วางแผนภาษีคุณเสียเปรียบแน่นอนต่อให้คุณทำกำไรในปีนั้นๆนะครับวางแผนกันให้ดีนะส่วนปี สองพันยี่สิบสาม คริสต์มาสปีนี้เนี่ยผมขออวยพรให้พี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชน มีแต่เงินทองไหลเวียนเข้ามาในพอร์ตการลงทุนของคุณ นะครับแท่งเขียว แปด เมตร สิบหก เมตร วิ่งเข้าหาเหรียญที่คุณถืออยู่ สุขภาพแข็งแรงโชคดีวิ่งเข้าหา สมปรารถนากับทุกอย่างที่คุณตั้งใจไว้ด้วยเถิด เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม